สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
ดูยังอ่ะ
โอ้โห ชุดชุด reaction วันนี้อลังการนะ
อยากให้ยืนเห็นเต็มตัว
โอ้ยมันสะบัดสะบิ้ง
เธอทำได้ดีอ่ะ
ฉันทำได้ดีอยู่แล้ว
อยู่
หลังจากที่เราไปดูภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอกมา
อืม ใช่แล้วเราได้ยินเพลงอ่ะ
มันสะดุดหู
มาสะดุดหู
จริงๆ
มาอยากรู้
คือแบบว่าพอเห็นแล้วคือมันติดหูจนแบบว่าอ่ะต้องทำอันนี้แหละต้องทำแล้ว
<laughs> เออ
นั่นก็คือ
เพลงโมโก
มองฟ้าร้องอบอบเฮ้ยฟ้าร้องแอบแอบเฮ้ยอย่างเงี้ย
ลองนี้จริงเหรอ
เกือบจริงฉันร้องแบบหลบลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะ
เออ <laughs> ของสาวๆ บี เอ็น เค นั่นเองนะครับจากภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอกอืม่
ผ้าผีบอกใช คือมันดีมากจนแบบอ่ะเธอกลับมาเสร็จปุ๊บก็คือถ่าย react ไปเลยไหนๆชุดมันก็พร้อมแล้ว
อืม ใช่
ฉันก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฉันคือเจ้านางองค์ที่ห้า
อ่า
ที่ตกเสลี่ยงตายก่อนได้ไปคัดตัวงงมาก
ตกตกเสลี่ยงตายเลยเหรอ
คือพื้นรองเท้ามันลื่นแล้วแมสมันหล่นก็เลยลงไปคว้าก็เลยหน้าทิ่มไปผ้าเลยยังไม่ได้ถวายเจ้าหลวงเลย
อืม อ่า เออเห็นไหมล่ะ
เสียดาย
อืม
นะก็เลยจะมาเต้นเพลงนี้แทนเผื่อเจ้าหลวงจะเห็นอกเห็นใจ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับกับเพลง
หมกบ
หมกกบงำงำอุ้ยอะไร
อ่าอืมอุ้ยฉันเป็นสีชมพู
อุ้ย อืมเขามีขนด้วยอ่ะ
อ่า
อุ้ยเอาดีๆนี่ บี เอ็น เค จริงปะเนี่ย
โอ้โหเจ้านางเจ้านางคือหลุดเลยนะ
กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบหมกกบพันแซบนอนในพักอีตูเขียดจานาหน่อยใส่หอมบัวก็เอาอยู่
เอ้ยน่ารัก
หรือสิใส่หัวปีน้ำก้นหมู
อ่าน้องหายป่วยแล้วเหรอลูก
หมกเขียดหมกกบ
โอ้โหท่าเต้นอะ
กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบ
อ๋อ feel หากบเงี้ยเหรอ
เออ
ห้องแอบแอบบางคนมักแบบทอดกระเทียมพริกไทยสิเอาไปต้มยำน้ำคาตะไคร้ใส่ใบมะกรูดบีบมะนาวลงไปแล้วก็ซดค่ะอย่าลืมใส่ผักอีตู
ก็เพลงแบบพื้นบ้านน่ะ
อืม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 ลูกทุ่งเลยแหละ
ในฟาร์มอาย
อุ้ย
อ่ะ
มีกบหลายบ่อน้องมักกบบ่ได้มักเขียดกะบ่ซีเรียสว่าสิเขียดหรือกบลังโตกะห้องกะห้องอบอบลังโตกะห้องกะห้องแอบแอบอบอบแอบแอบอบอบแอบแอบ
เจ้าหลวงละหนึ่ง โอ้ยท่าหนาแซบเด้อ
แซ่บจักโม กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบ
เนี่ยฉันหล่นท่านี้เลยอ่ะคือหน้าทิ่มลงไปค่ะ
สู้มียามหอนเดือนหกฝน
อืม
อุ๊ย
มันก็สีตกห้ำ ฝนตกใส่หน้าน้องกบมันการ้องงึมงึมในขึ้นฟ้าฝนเป็นใจ อยากมีผู้มาสองไฟฝนตกเดือนหกยามใดหัวใจน้องเหงานำนำผู้เบาสำหน่อยสำใหญ่ผู้ใดก็ได้มาโลดเห็นแม่นว่าอาย
เอ้ยดีอ่ะ
นี่ฉัน
ยังโสดมาใส่กันโดดลงหน้า ความหักก็คือจับกบกระโดดคุ้มมันสิโหลพอหักได้กะสิโจคือจังจับกบใส่ของสะดวา พักอีตู้น้องสวนบักใหญ่ในฟาร์มอาย มีกบหลายบ่
โอ้ยฉันต้อง cover แล้วป่ะ
น้องมักกบบ่ได้มักเขียดกะบ่ซีเรียสว่าสิเขียดหรือกบ
โอ้โหแต่ท่าไหนอ่ะ <laughs> ท่าไหน
เยอะมาก
ลังโตกะห้องกะห้องอบอบ ลังโตกะห้องกะห้องแอบแอบอบอบแอบแอบอบอบแอบแอบกะแซบกะจับหมอ กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบหมกกบว่าแซ่บต้องหมกไม่ใหม่ ข้าวเหนียวหอนหอนปอนสักคำสิถึกใจ คุยกินขาก๊อกนำคำใหญ่ๆ เอาต้มไก่มาแลกกะบะยอมย้อนมกกบใส่ผักอีตูมันหอมกบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบ
โอ้โหท่าใหญ่มาก
อืม ทำไมเพลงมันมันจังวะ
จริงขอหายหน่อย
เออ เฮ้ยได้กันถูกต้อง อย่าไข่มดแดงเลย เอออืม อุ้ย อุ้ย
ฉันคือสมาชิกคนที่ห้าที่แท้จริง
โอ้ย
รู้หรือยัง มาลองอ๊อบอ๊อบเฮ้มาลองแอ๊บแอ๊บ
แกได้นะบีเอ็นเคอ่ะ
ฉันชอบอ่ะเอ้ยเขาเขาจำกัดอายุไหมทุกคน
อืม ไม่นะ
สามสิบยังไหวไหม
ได้
<laughs> เสียงแกดูไม่ไหวอะแกดูไม่จริง
ไหว ไหว
ถือว่าเป็นเพลงสน
สุนุกเลย
ก เอ
เรายังชอบเลย
อ ใช่ไหม
อืม
เออดีอ่ะแล้วใส่ผ้าไทยด้วยไง
อืมเป็นแบบประยุกต์ประยุกต์เนาะน่ารัก
ซึ่ง ใช่ไหมเอาใจชาวอีสานโดยเฉพาะ
อืม
ก็คือเป็นแบบว่าเมนูอาหงอาหารแนะน่ำ
ใช อบอบแอบแอบ
เออไม่ว่าจะเป็นเขียดเป็นกบก็คือกินได้เฮ้ยมันกินได้ใช่ไหม
ใช่กินได้กินได้
เออดีฉันชอบตรงที่เขาแบบใส่ชุดไทยไง
ใช
ก็คือผ้าไทยมาใช้เหมือนอย่างเกาหลีอ่ะที่เขาบอกว่าใส่ชุดฮันบกอ่ะ
่ อืม
เข้าพระราชวังหรือไปเที่ยวสถานที่ไหนก็คือได้เข้าฟรี
อืม
ทำไมเราจะใส่ชุดไทย แล้วก็
ใช้ชีวิต
เออใช้ชีวิตปกติไม่ได้
ปกติ อืม
วันเนี้ยที่แบบเดินไปพวกห้างพารากอนหรือแบบ เซ็นทรัลเวิลด์ที่เราเดินไปอ่ะ
อืม
ก็มีคนมองนะ
อืม
ไม่รู้ว่าชื่นชมหรือว่ายังไงหรือว่าเออนี่แปลกหรือว่าฉันดูน่ากลัว
เออแกดูน่ากลัวหรือเปล่า
เหมือนเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า
เออถ้าถ้ามันไม่ยาวอะนะ
เออถ้ามันไม่ยาวคือตัวฉันสั้นฉันเตี้ย <laughs> ชุดมันยาวฉันขอโทษ
มันก็เลยลุ่มไปหน่อย
เออแต่ว่าฉันว่าชุดมันก็
ใช่
ใส่ได้
ใช่มันใส่ได้
อืมเผื่อแบบว่า
มันคือมันปกติอ่ะ
เอออย่างที่บอกว่าเอ้ยไปดูนงดูหนังเข้าหงเข้าห้างที่อะไรต้องเสียตังค์อะไรเงี้ยถ้าเกิดใส่ชุดไทยมาก็ครึ่งราคา
อืม อืม
อันเนี้ยไหนบอกว่า มันจะได้แบบดีไซเนอร์ไทย
ใช่
ก็ส่งเสริมเขาด้วย
มันมันมันเคย fever อยู่ตอนหนึ่งสำหรับชุดไทย
อ่ะฮะ อืมอืมอืม
ในการใช้ชีวิตในตอนที่นะอ่ะละครเรื่องบุพเพสันนิวาส
อ๋อที่เขาให้เด็กๆแต่ง่ชุดไทยอ๋อ
ใช ไม่ทุกคนอ่ะก็คือเป็นทุกคนแต่งออกมาแต่งชุดไทย
อ๋อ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 
เออแต่ว่ามันก็หายไปแล้ว get ว่ามันมันเป็นกระแสไงเราเราไม่อยากให้มันเป็นแค่กระแสอ่ะ
ก็กระแส ใช่ไหม เอออยากให้แบบใช้ชีวิตได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
เราก็ต้องแบบภูมิใจเนี่ยผ้าไหมจริงนะ
อื
ทุกคนขี้อวดปะเด็กขี้อวดอยู่แล้วอ่ะกันนั่นแหละก็คือถือว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานเลย
ม อืม อยู่แล้ว อืม
นะทำให้เรารู้จักแบบสาวๆ บี เอ็น เค มากขึ้นด้ว่ย
ใช ครับมันเป็น
เออมีความสามารถที่หลากหลาย
ใช่เราก็เคยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นในแบบนี้คือคือเรามันมันเคยมีโดดดีดงมาแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จมากใช่
ใน part นี้ อ่ะ ฉันต้องไปตามดูแล้วผลงานของน้องๆเออฉีกไปอีก
ใช่แล้วก็มาอันนี้ก็เออก็ทำได้ดีอีก เออแบบ ก็แบบมาทะมาถูกทางอะไรเงี้ยอืม
อืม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 ก็เอาใจช่วยแล้วเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ไปฟังกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมถ้าออนทันเนาะไปดูภาพปีบอกกันด้วยจ้าโอเคสำหรับวันนี้นะแล้วก็มา
อืม
reaction ให้ได้รู้จักน้องๆแล้วก็ไปเห็นผลงานเพราะเราติดตามแล้วว่าเฮ้ยมันสะดุดตาสะดุดใจอยากสนับสนุนคนไทยด้วยกันเนาะ
อืม นะครับไปรับชมหมกกบนะครับได้ทางช่อง YouTube นะครับ บี เอ็น เค นะครับสี่สิบแปดนั่นเองนะฮะ
อืมนี้นะคะเราต้องไปขอซ้อมเต้นโมโกะก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
อืม บา
ย
ย
ฟ้ามันลองเอ้ยมันลองเอ้ย
แอบแอบ
เอ้ยเอ้ยร้องแบบหลบหลบลิขสิทธิ์อะ
อ่ะ อ่ะ